วันนี้มีคีย์บอร์ดใสน่าโดนช่วงต้นปีเอามาป้ายยาเพื่อนๆกันสักหน่อยกับ Aula F68 ใครที่ชอบความใสแสงไฟจัดเต็มสเปคโหดงบไม่แรง มีรับประกัน 2 ปีเสียเป็นใหม่อีก เพื่อนๆน่าจะ love ตัวนี้กันแน่นอน แต่ยังไงก่อนไปรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เฟซด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วไปโดนป้ายยาพร้อมกันเลยค่ะ ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye สำหรับกล่องของ Aula F68 มีการโชว์ Layout ฟีเจอร์ปุ่มต่างๆ มาให้ตรงบริเวณด้านหน้าเผื่อใครไม่อยากไปเปิดดูในใบคู่มือโดยของด้านในที่ให้มาจะมีที่ครอบกันฝุ่นพลาสติกใบคู่มือแบบอ่านง่ายๆ1แผ่นและเล่มคู่มือที่มีรายละเอียดมากขึ้นแต่ทั้งหมดนี้เนาะจะเป็นภาษาจีนบวกกับภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมาก็จะพบกับคีย์บอร์ดสุดหล่อของเรา และบริเวณด้านล่างเขาจะมีกล่องมาให้อีก 2 กล่องด้วยกัน โดยกล่องใหญ่จะเป็นสายการเชื่อมต่อ USB Type A to C ซึ่งมาเป็นแบบ coil cable สีเทาน่าใช้มากๆ ส่วนกล่องเล็กค่ะจะเป็นที่ดึงสวิตช์และ keycap พร้อมกับที่ปัดฝุ่นและผ้าเอาไว้เช็ดตัวคีย์บอร์ด ซึ่งเป็นของแถมที่คาดไม่ถึงแต่ให้มาแล้วดีมากๆเลย โดยรวมของในกล่องก็จะมีประมาณนี้ค่ะ part แรกกับการดีไซน์และสเปคเล็กๆน้อยๆของเจ้า Aula F68 ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Mechanical Keyboard เนาะที่มาในขนาด 65% พร้อมกับ knob ด้วย โดยเจ้า knob หรือที่หมุนๆเนี่ยมันก็แอบแฝงฟีเจอร์มาให้เล็กน้อย หากเรากดค้างค่ะ และไฟตรงบริเวณ knob เขามีแสงที่คงที่ ตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ไว้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงในคอมพิวเตอร์ของเรา หากใครกดค้างอีกรอบแล้วไฟเป็นแบบ bleeding หรือว่าวูบวาบ น้องก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ปรับพวกความสว่างของไฟและโหมดไฟนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ค่อนข้างจะใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ และในคลิปนี้เฟซเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูถึง 3 สีด้วยกันนะคะเพราะเจ้า Aula F68 เนี่ยมีทั้งสีดำ สีใส และสีม่วง บอกเลยว่าสวยทุกตัว ไม่ว่าคุณจะเปิดไฟ RGB หรือว่าปิดไฟตั้งโชว์เก๋ๆก็คือดีหมดอะแถมการดีไซน์ของเขาก็มีการใส่ลวดลายมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความหล่อเท่จะได้ไม่เรียบๆเกินไป แต่พอมองแล้วก็แอบคล้ายๆกับตัว Melgeek Mojo 68 เบาๆนะคะเนี่ย และอยากจะบอกว่าแม้แบรนด์นี้จะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากเนาะ แต่งานประกอบของเขาก็คือแข็งแรงนะ ไม่ได้เป็นพลาสติกบางๆ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเอาไปทุบเล่นนะคะ ก็แค่พิมพ์งานทั่วไปก็ได้ ถ้าไปทุบนั้นก็เกินใจไปหน่อยทุกคน มาดูที่บริเวณขอบค่ะ จะพบกับพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น USB Type C แล้วก็สวิตช์ไว้สลับโปรไฟล์คีย์บอร์ด ซึ่งจะเอาไว้ปรับรองรับ Mac OS มือถือฝั่ง Android หรือว่า Windows Layout คือเขาคิดมาให้ครบมากๆ สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ส่วนเจ้าเพจสีเงินอันนี้เพื่อนๆสามารถเปิดออกได้ด้วยนะคะ เพราะน้องคือที่ซ่อน USB receiver เอาไว้ใช้งาน Wireless 2.4 GHz นั่นเอง ดีมากๆเลยที่เขาทำที่เก็บมาให้น้องจะได้ไม่หาย ส่วนบริเวณด้านหลังก็จะไม่มีที่ปรับระดับมาให้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย แต่จะมีฟีดยางยกความสูงมาให้เล็กน้อยโดยรวมการดีไซน์จะมีประมาณนี้ค่ะ โหมดการเชื่อมต่อ Aula F68 ตัวนี้เขารองรับถึง 3 โหมดด้วยกันนั่นก็คือ Type C Bluetooth และ USB Wireless 2.4 GHz หากเพื่อนๆต้องการจะเปิดใช้งานไร้สายทั้งหมดนะคะ สามารถกดปุ่มเปิดเครื่องได้เลยตรงบริเวณมุมซ้าย จากนั้นก็เลือกโหมดที่ต้องการจะเชื่อมต่อนะคะ โดยที่ปุ่ม Q เนี่ยจะแทนโหมด Wireless 2.4 GHz ปุ่ม E ปุ่ม R ปุ่ม T แทนโหมด Bluetooth เลือกต่อได้พร้อมกันถึง 3 เครื่องไปเลย และปุ่ม Y ค่ะจะแทนโหมดเสียบสายนั่นเอง โดยทั้งหมดเพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มฟังก์ชันและใช้ตามปุ่มที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ เลือกโปรไฟล์ของโหมดการเชื่อมต่อ ซึ่งการออกแบบแบบนี้ทำให้การใช้งานค่อนข้างจะสะดวกมากๆค่ะ จากการใช้งานมาสัญญาณก็ถือว่าเสถียรนะเล่นเกมที่ต้องการตอบสนองไวๆได้ ต่อพิมพ์งานทั่วไปก็ได้ไม่มีปัญหา ส่วนแบตเตอรี่ให้มาในตัวอยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมป์ชาร์จไปเล่นไปได้ ตอนแรกก็ค่อนข้างกังวลค่ะว่าแบตเขาไม่ได้ให้มาเยอะเนาะ แถมไฟ RGB มันก็สวยซะด้วยอยากเปิดใช้ตลอด คิดว่าแบตคงน่าจะหมดไว แต่พอลองใช้จริงๆนะคะ แบบยาวด้วย 10 ชั่วโมงต่อกันเนี่ย แบตลดไปประมาณ 20% เอง ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ พอใช้ได้ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะตัวนี้เนี่ยเขามี auto sleep หรือว่าจะดับไฟให้อัตโนมัติตอนที่เราไม่ได้ใช้ประมาณแบบ 2 นาทีมั้ง ซึ่งเฟซมองว่ามันค่อนข้างจะช่วยได้เยอะ เหมือนไปตัดการใช้งานของตัวแบตเตอรี่ก็ save แบตไปได้ประมาณหนึ่ง หากใครอยากให้มันอยู่ได้นานมากกว่านี้ก็แนะนำว่าปิดไฟใช้นะคะ ก็จะประหยัดแบตไปได้เยอะ Keycap ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้ลงตัวมากขึ้น โดยจะมาเป็น keycap ใสแถมในตัวปุ่มของเขามีการเล่นลวดลายมาให้เข้ากับ body อีกด้วย คือไม่ได้มาแบบใสๆแล้วก็มีตัวอักษรเฉยๆอะก็เน้นลวดลายมาด้วย โดยวัสดุของ keycap ค่ะเป็นโพลีคาร์บอเนตก็จะให้ความใสที่มากกว่า ตัวอักษรในบอร์ดนี้จะมีการทำสีมาแตกต่างจาก keycap เพื่อให้มองได้ชัด แล้วก็เล่นไปกับการดีไซน์ด้วยผิวสัมผัสของ keycap ตรงนี้เขาจะมีความนูนนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณตัวอักษร และในบอร์ดสีดำและใสเนี่ยเขาจะมีทั้งฟอนต์ไทยอังกฤษมาให้ ส่วนตัวสีม่วงเฟซไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีฟอนต์ไทยเพิ่มมาให้ด้วยไหม เพราะตอนนี้ของเฟซก็ลองเป็นตัว demo เหมือนกันค่ะ จากการใช้งานมาถ้าเกิดคุณเปิดโหมดไฟ RGB บอกเลยว่ามองแทบไม่เห็นตัวอักษร เพราะไฟมันจ้ามากแล้วมันเป็นสีใสอีกด้วย
มันจ้าซะเหลือเกิน
หากใครพิมพ์สัมผัสไม่เก่งนะคะ อาจจะต้องปรับไฟลดลงสักนิดนึง ไม่ก็ปิดไฟไปเลยเพราะว่าปิดไฟมันก็สวยไปอีกแบบนะ แถมใช้งานได้ง่ายด้วย แล้วก็ไหนๆพูดถึงเรื่องไฟกับ keycap แล้ว บอกเลยว่าตัวบอร์ดสีใสค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องไฟ มากกว่าค่ะ เพราะว่ามันสีใสอะเนาะแถมไม่มีสี keycap มาตัดกับแสงด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเป็นเรื่องแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสอะไรมากก็เลือกสีได้ตามใจเลย ส่วนสวิตช์ Mechanical ที่ใส่มาค่ะจะเป็น ISO Switch หรือว่า White Switch นั่นเอง ในตอนนี้ยังไม่มีสวิตช์ตัวอื่นให้เลือกนะคะ ใครที่ซื้อน้อง F68 ก็จะได้เป็นสวิตช์ตัวนี้ไปเลย โดยสวิตช์จะเป็น feel การกด linear ค่ะ feel ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัว Red Switch แต่มีความ smooth มากกว่า แถมยัง pre-lube มาให้แล้วด้วย ก็สามารถเอาไปใช้พิมพ์งานได้เพลินๆ เสียงกดไม่ดังเกินไป บอกเลยว่าค่อนข้างจะเฉิดฉายในออฟฟิศแน่นอน เฟซทำ sound test ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปนั่งฟังกันได้ ในช่วงของการ customize ปรับแต่งต่างๆ และสเปคที่ลงลึกมากขึ้นสำหรับ Aula F68 ค่ะ มีการรองรับ Hot Swap มาด้วย หรือว่าถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้โดยไม่ต้องบัดกรี จัดว่าคุ้มค่ามากๆ โดยไฟจะวางมาแบบ North Facing Switch และรองรับขาสวิตช์ทั้งแบบ 3 pin และ 5 pin จะเอาสวิตช์ตัวไหนมาใส่ก็ได้ขอแค่เป็น Mechanical Switch ก็พอเป็นว่าตรงนี้สาย mod ก็น่าจะชอบกันอยู่แล้วเนาะ และที่น่าสนใจมากกว่าค่ะ คือเพจของเขาจะเป็น PC มีการตัด flex cut มาให้ บ้าไปแล้ว บอร์ด pre-built ทำให้ขนาดนี้เวอร์มาก ซึ่งข้อดีมันจะไปคล้องกับตัวโครงสร้างคีย์บอร์ดเนาะที่เป็นแบบ gasket ทำให้ feel การพิมพ์เนี่ยมันนุ่มมือมากขึ้นไม่สะท้านมือ อันนี้คือเวอร์มากจริงๆ ในงบราคาไม่เท่าไหร่ แถมยังมีการ mod โฟมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โฟม PE sheet ซิลิโคนใต้เคสอะไรก็มีครบ ซึ่งโฟมก็จะช่วยเรื่องของเสียงให้แน่นมากยิ่งขึ้น โดยภาพรวมเนี่ยเฟซให้คะแนนแบบ 9 เต็ม 10 เลยนะ ขอหัก 1 คะแนนตรงที่ Stabilizer เนี่ยแหละ ไม่ได้ทำการ lube มาให้ หากใครอยากจะ mod ตัวนี้อยู่แล้ว นี่แหละคือโอกาสที่จะถอด Stabilizer มา mod นะคะ ก็ลองเอามาตั้ง balance สักนิดนึง ลงน้ำยาเล็กน้อย บอกเลยว่าจะทำให้กลมกล่อมลงตัวแน่นอน และอีกเรื่องที่เพื่อนๆต้องรู้ก็คือ Aula F68 เขามีโปรแกรมด้วย เดี๋ยวเฟซจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆสามารถเลือกโปรไฟล์ได้ตามต้องการค่ะ แล้วก็ในแถบแรกจะเป็นเรื่องของ Light Mode หรือว่าเรื่องแสงไฟที่จะสามารถเซตโหมดไฟต่างๆ ได้ตรงนี้แบบละเอียดมากยิ่งขึ้น ก็คือเลือกสีได้แบบ 16.8 ล้านสี แถมยังมีโหมดลับนะคะที่เล่นไฟตามเสียงเพลง ซึ่งอันนี้เราต้องเข้ามาเซตในโปรแกรมนี้เนาะ ส่วนการ mapping ปุ่มหรือว่าใส่ macro อะไรต่างๆเนี่ย ตัวโปรแกรมมีการรองรับทั้งหมดนะคะ หากใครอยากเอามาเปลี่ยนใส่ฟังก์ชันเพิ่มเติมก็คือเลือกได้ตรงบริเวณนี้เลย และแถบสุดท้ายจะเป็นการเซตที่นอกเหนือจากเรื่องของปุ่มแล้วก็ฟีเจอร์เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเซตพวกแบบ Windows Lock การกดไปโดนตอนเล่นเกม แปลงปุ่ม WASD เป็น Arrow แทนเป็นปุ่มลูกศร ก็คือค่อนข้างจะปรับได้เยอะนะ ถ้าเกิดใช้ผ่านโปรแกรม แถมถ้าเกิดใครใช้เป็น Wireless 2.4 GHz ก็สามารถเข้าตัวโปรแกรมนี้ได้เลยด้วย ไม่ต้องสลับไปแบบเสียบสาย โดยรวมก็ค่อนข้างจะสะดวกค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราลองไปดูโหมดไฟกันแล้วก็ Sound Test นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ มาถึงใน part สุดท้ายค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆคงน่าจะโดนตกไปแล้วเรียบร้อยแหละ ถ้าเกิดใครสนใจ Aula F68 ตอนนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้ว ราคาจะอยู่ที่ 3,690 บาท แถมยังมีรับประกันสินค้าให้ด้วย 2 ปีเสียเปลี่ยนตัวใหม่จากทาง INTEK บอกเลยว่าคุ้มมากทุกคน ยังไงเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลองไปสั่งซื้อกันได้เลย ถ้าเกิดใช้แล้วเป็นไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับคลิปรีวิวนี้มีประมาณนี้ค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย